กลับมาช่วงนี้นะครับต้องขอถามพีคกับดอมก่อนเลยว่ามีไหมอะไรสักอย่างที่เป็นตัวแทนความทรงจำครั้งหนึ่ง
อืม
หรือช่วงหนึ่งของในชีวิตเรา
ผมมีไม้ปิงปองอันหนึ่งแต่ก่อนตีกับคุณปู่
อืม
อ่าแล้วคุณปู่ก็เสียไปแล้วแต่คุณปู่คือคนที่สอนปิงปองดอมฮะ
อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องหนึ่งที่จำถึงคุณปู่เสมอ่
ใช่ ใช
พีคมีไหม
พีคมีค่ะแล้วเพื่อมาคิดว่าจะไม่มีใช่ไหมมีค่ะมี
ดูผิดคาดนะ
มีพอดีเพราะว่าที่บ้านก็จะเอาผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรแบบเนี้ยที่เป็นชุดเก่าจะเอาไปให้คนที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อ๋อบริจาค
เผื่อใครได้ใช้ต่อแล้วเผอิญปกติหนูก็ไม่ค่อยเอาอะไรอะไรเงี้ยหมาย
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยอาจจะขอเก็บไว้อันนึงเผอิญเป็นผ้าห่มลายไดโนเสาร์ซึ่งตอนเด็กๆจำได้ว่าแบบชอบห่มอะไรเงี้ยก็จะนอนกับป้ากับแม่อะไรแบบนี้ค่ะก็จะห่มอันนี้ก็เลยขอ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อืม
เก็บไว้ตอนนี้เอาไปห่ม
นึกถึงวัยเด็ก
แล้ว
ไม่เคยซักเลย
ไม่ใช่ซักเก็บไว้แล้ว
อ๋อ
ดีเลยครับเพราะว่าเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเกี่ยวกับชีวิตและความทรงจำผ่านตุ๊กตาไม้ลังของคุณย่าจันทร์
คุณย่าจันท่านนี้เขามีอาชีพทำตุ๊กตาไม้ลังขายครับแล้วก็แต่ละชิ้นแต่ละตัวที่คุณย่าแกทำเนี่ยทำด้วยความประณีตทำด้วยความใส่ใจและใส่หัวใจลงไปในตุ๊กตาทุกตัวที่คุณย่าเขาทำเลยครับ
ตุ๊กตาไม้ลังนะคะไม่เป็นเพียงแค่อาชีพที่ช่วยต่อลมหายใจคุณย่าจันนะคะแต่ยังเป็นความทรงจำระหว่างคุณย่าจันและคุณปู่สามีที่จากไปนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ย่าชื่อย่าจันค่ะ อายุเจ็ดสิบสี่ปี อาชีพ ทำตุ๊กตาไม้ลังขายค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ เก่งจัง
ย่าทำตุ๊กตาขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ มันมีเต่า หมู หนู นก ช้าง แมว มันเยอะค่ะ ยี่สิบกว่าแบบลูก แล้วที่ทำขึ้นมาจะมีชุดครอบครัว มีแม่เหล็กที่ติดตู้เย็นนะ แล้วก็พวงกุญแจเล็กใหญ่ ชุดครอบครัวเดี๋ยวนี้มันสี่สิบห้าค่ะ ชุดหนึ่ง เมื่อก่อนย่าจะขายสามเก้า นี่ไม้มันแพงมาก แพงทุกอย่าง พวงกุญแจตัวใหญ่ก็จะยี่สิบห้า ตัวเล็กก็สิบบาท แม่เหล็กตัวใหญ่ก็ยี่สิบห้า ตัวเล็กก็สิบบาท แล้วก็ตัวเดี่ยวใหญ่ๆยี่สิบเวลามาซื้อของย่าก็จะมีบัตรอวยพรให้น้องเขาเขียนเองค่ะ เนี่ยย่าจะเขียนเองอย่างนี้ให้ทุกคนแทนคำขอบคุณที่ เขาชอบแล้วช่วยซื้อตุ๊กตาของย่า ย่าทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วค่ะ ก็มันมันชื่นใจอ่ะ อยากให้ทุกคนมี ความสุขสมกับที่เขาช่วยซื้อช่วยเมตตาซื้อตุ๊กตาของย่า ขายสุทธิสารค่ะ ตรงข้ามเป็ดย่างนาทอง ตรงข้ามสน.สุทธิสารในซอย แล้วก็มีขายทางเฟซบุ๊กค่ะ เช้ามาเวลาตื่นมาหกโมงบ้างเจ็ดโมงบ้างย่าก็นั่งทำตุ๊กตาเลยลูก วันหนึ่งก็อย่างเป็นชุดเนี่ยสิบกว่าชุด ชุดหนึ่งมีสี่ตัว ถ้าตัวเล็กๆก็เจ็ดแปดสิบตัว ทั้งติดทั้งวาด ทั้งวันทั้งคืนนะ กลางคืนย่าก็นอนสี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มห้าทุ่มนู่น มันไม่เหงาไม่เครียด มันมีความสุข ที่ย่าแข็งแรงไม่มีโรคอะไรเลย เพราะย่าทำตุ๊กตานี้มีงานตุ๊กตานี้มันเป็นความสุขของย่าไง คือเราชอบ ไม่เบื่อ ย่าไม่เครียดแล้วก็ไม่เหนื่อย มีความสุขกับมัน นั่งทำตัวนู้นตัวนี้ทำทั้งวันอ่ะพักเที่ยงกินข้าวก็นั่งกินตรงนี้แหละ ย่าเหนื่อยก็นอนแป๊บก็ออกมานั่งทำอีก จนหกโมงกว่า ย่าก็นั่งรถเมล์ออกไปขาย ที่สุทธิสาร
ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
แล้วก็ไปถึงนู่นมันต้องพอดีก่อนทุ่มอ่ะ ร้านทุ่มเขาปิดใช่ไหมย่าก็วางขายได้ ถ้าวางขายแถวข้างนอกตรงรถไฟฟ้าก็เทศกิจเขาไม่ให้ขาย เขาจะจับไหม ตอนไม่สบายย่าก็ต้องออกไปขายค่ะ ไปขายให้มันได้ตังมาไว้ใช้จ่ายวันนี้ พรุ่งนี้ ทุกวันนี้เวลาเราปวดหลังมากๆก็จะนอน เวลามันจะเคลิ้มหลับเราก็ กลัวมันจะทำของให้เขาไม่ทัน อยากจะพักก็ไม่ได้พักเพราะมันจะไม่ได้เงินลูก มันไม่มีตังค์หมุน วันไหนถ้าย่าโชคดีฟุกมีคนมาเหมา วันนั้นคือจะได้มีตังค์ไปซื้อไม้ละ ซื้อไม้ซื้อของมาตุนไว้ มือย่าเนี่ยมีแต่รอยมีดคัตเตอร์ มันจึกเข้าไปเลือดออกก็รีบทายาก็พลาสเตอร์พัน ก็มันลำบากมันก็ลำบากอยู่มันต้องทนนะลูกต้องสู้ ต้องทำให้มันได้ตังค์มา ถ้าอยู่กับที่มันไม่ได้ มันก็พอกินพอใช้ไปวันๆนะลูก มันจะไม่มีเก็บ หามาวันนี้กับพรุ่งนี้มันก็หมดเย็นเราก็ไปอีก เหมือนย่าทำทุกวันเนี่ย ลูกค้าโอนมาย่าก็ต้องเบิกมากินมาใช้อะคือจะซื้อข้าวต้มมาสิบบาท ซื้อปลามาตัวหนึ่งสี่สิบบาท กินคนเดียวก็ไม่หมดหรอก เก็บไว้ใส่ตู้เย็นทั้งวันอ่ะ เวลาย่าไปขายมาย่าก็ต้องเจียนตังไว้ไว้ซื้อของ ซื้อมาทีละหน่อยละหน่อย อย่างถุงก็ซื้อทีละขีด อย่างแม่เหล็กก็ซื้อบางทีก็ซื้อร้อยอันก็ร้อยสี่สิบแล้วลูก ต้นทุนมันมันสูง กำไรก็น้อยลง ก็อยากได้พวกถุงพวกแม่เหล็กพวกพวงกุญแจลูกตุ้มอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไว้ทำทุนต่อไป
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระต้นทุนของย่าจันนะคะ ทางรายการมีข่าวดีมาบอก ก็มีอุปกรณ์สำหรับทำตุ๊กตาไม้ลัง ที่ย่าจันจำเป็นต้องใช้มามอบให้ด้วยค่ะ
โอ้อันนี้อย่างแพงนะเนี่ย อันนี้อย่างดีเลยลูก ของย่ายังใช้เป็นพลาสติกเลย อันนี้ก็ได้ใช้ค่ะ ที่ย่าวิ่งไปซื้อทีละขีดก็คือยี่สิบ อันนี้ก็ได้ ใส่หัวเวลาแพ็คไปขาย ชอบทุกอันเลยค่ะเนี่ย โอ้นี่แพงนะเนี่ย ถ้าย่าใส่ให้ลูกค้าอีกหน่อย ลูกค้าเอาแบบนี้ทำยังไง อันนี้แม่เหล็กอันใหญ่ นี่อันเล็กที่ใส่ตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็ใส่อันเล็ก โอ้ถุงเยอะเลย ที่นี่ย่าก็ได้ใช้ ถ้าย่าไปซื้อตรงนี้ร้อยหนึ่งแปดสิบห้าบาท อยากขอขอบคุณมากนะลูกนะ ขอให้บุญรักษามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะลูกนะ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ที่หนู และเพื่อนๆให้ย่าก็ขอให้กลับไปหาหนูหลายร้อยหลายพันเท่านะลูกนะ เริ่มต้นแรกๆย่าทำของที่เชียงใหม่ใช่ไหม ทำพวกกระดุมไม้ ไม้มุกมันที่ขาวๆที่เขาทำเล็บช้างอ่ะ กับไม้สักแห้งๆ เพราะมันเป็นตอไม้เก่าๆ เขาไม่เอาแล้ว แต่ตอนหลังมากรมป่าไม้เขาไม่ให้ทำ มันไม้สงวน ไม้ป่า ก็เลยมาหางานทำที่กรุงเทพกันกับแฟน ที่ก็ไปเห็นลังไม้นั่นแหละเลยพลิกแพลงว่าเออเราลองมาทำตัวสัตว์ต่างๆขายกันไหม แรกๆก็ลองหัดทำกันไป เขาเห็นมันแปลกๆ แล้วก็สวยขาวสะอาดด้วย ไปเสนอขายแถวไอ้สำเพ็งที่เคยส่งกระดุมให้เขาอ่ะ เขาก็รับซื้อเมื่อก่อนตัวละสามบาท ต่อมาก็เริ่มทำเยอะขึ้นเยอะขึ้น ย่าไปนั่งขายที่สวนจตุจักรฝรั่งกับพวกญี่ปุ่นอ่ะ เขาชอบเลยให้ไกด์มาติดต่อให้ย่าทำ ตั้งแต่นู้นมาก็มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนมีตังค์ลูกเต้าก็เรียนหนังสือที่ดีๆอ่ะเนาะ จนปู่เขาก็มาล้มป่วย ตอนหลังมาเขาไม่สบายไงเขาเป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นทุกอย่างอะตัวใหญ่พอพอเขาไม่สบายเงินที่ย่าฝากไว้ฝากไว้ก็ต้องรักษาเขาเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลเราก็ต้องใช้เงินมีรถย่าก็ขายมีบ้านย่าก็ขาย ขายหมดเลย พอปีสี่สิบมาลูกย่าก็ต้องออกโรงเรียนเพราะพ่อเขาเสีย เนี่ยถ้าพ่อเขาไม่เสียนะลูกย่าก็เป็นครูแล้วลูกเมื่อก่อนย่ามีตังค์เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะมีแต่ความหลังค่ะลูก ทุกวันก็อยู่กับเขาเนี่ยงานไม้เนี่ยคือส่งลูกเรียนหนังสือเราก็ส่งหลานเรียนหนังสือตั้งแต่สองสามขวบแล้ว ตอนเล็กๆก็ไปขายของกับย่าไปเป็นเพื่อนเพราะเราทิ้งแกไม่ได้แกยังเล็กอยู่ย่ากินแล้วก็ซื้อกินเวลาง่วงก็เอาหนังสือปูข้างหลังนอนเนี่ยเที่ยงก็กลับเอาบอกย่าว่าแม่ช่วยเลี้ยงหลานให้มันได้เรียนหนังสือนะ ให้มันจบปริญญานะแม่เออก็ช่วยกันจนปีสุดท้ายเนี่ยค่ะความภูมิใจของย่าอย่างนี้ ย่าถึงชอบตุ๊กตารักตุ๊กตาของย่ามากไม่มีสามีของย่าก็ไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีย่าก็ไม่มีตุ๊กตาไม้ลังของย่าจันแล้วค่ะ
ทุกวันนี้คิดถึงปู่มากขนาดไหน
คิด นอนก็ยังคิดคิดว่าเออถ้าเขาอยู่ป่านนี้เขาก็คงสบายเนาะคงจะมีความสุขอยู่กับลูกกับหลานคือเวลาทำก็มองลูกไปก็ร้องไห้นะก็คิดถึง ทุกวันนี้ก็มีงานไม้ตุ๊กตาไม้ลังนี่แหละที่แทนใจปู่กับย่า มันก็มีความสุขอะลูกทำไปเพลินไปเรื่อยๆ ที่ฉันนั่งทำทุกวันเนี่ยเหมือนเหมือนเขาอยู่อยู่ด้วยกันทุกวันย่าหนูทำงานของย่าคนเดียวอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมีเพื่อนเหมือนมี พี่เขายังไม่ไปไหนยังอยู่กับเราตลอด
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่ตุ๊กตาไม้ลังยังคงเป็นความทรงจำของย่าจันและเป็นตัวแทนของคุณปู่สามีอันเป็นที่รัก วันนี้รายการมีข่าวดีมาบอก ตั้งใจทำกล่องดนตรีที่ตกแต่งด้วยตุ๊กตาไม้ลัง และรูปคู่ของคุณปู่คุณย่า เพื่อแทนความทรงจำทั้งหมดทั้งชีวิตของย่าจันที่มีต่อคุณปู่ค่ะ
อืม
เป็นภาพที่น่ารักมาก
ใช
น่ารักมากจริงๆนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เป็นทั้งความทรงจำ
่
ทั้งเป็นอาชีพที่คุณย่าทำเนี่ย
อืม
มือบาดไปด้วย
คัตเตอร์
คัตเตอร์
แล้วยิ่งชิ้นเล็กยิ่งตัวเล็กยิ่งทำ
ที่แบบ
ยิ่งทำยากแล้วคุณย่าส่งทั้งลูกและหลานจนเรียน
ยาก
หลาน
จบ
ครับ
ด้วยการขายไม้ลัง
คุณย่าตั้งใจทำแล้วเกิดจากความรักจริงๆที่แบบ
ใช่
ใช่
ทำตุ๊กตาไม้ลังให้ลูกค้าโหรู้สึกอยากจะอุดหนุน
โอ้โฮ
ละเอียดขนาดไหน
ย่าจันเยอะ
ทีมงานเอาขอเข้ามาดูหน่อยครับและตอนนี้ฝีมือของคุณย่าจันก็ตั้งอยู่ข้างหน้าเรามีหลากหลายมากน่ารักมากอ่ะเป็นดอมดอมชอบอันไหน
ครับ โอ้โฮ นี่คือตุ๊กตาไม้ลังจากฝีมือของย่าจันล้วนๆเลยนะฮะ
แล้วมีมีที่คุณย่าฝากมาให้พวกเราทั้งสามคนด้วยนะ
ครับ
ของพีคได้เป็น
ๆได้เป็นไก่
ไก่
อา
ของผมได้เป็นหมู
ของผมเป็นครอบครัวแมว
ใช่และที่สำคัญคืออันนี้ครับ
เป็นกระดาษแทนคำขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุน
ที่เมื่อกี้เราเห็นใน วี ที อาร์ว่าแทนคำขอบคุณของคุณย่าย่าขอขอบคุณมากๆนะคะที่ซื้อและอุดหนุนตุ๊กตาไม้ลังที่ย่าทำออกมาขายขอให้ผู้ใจบุญและมีจิตเมตตาทั้งหลายมีโชคมีลาภมีเทวดาคุ้มครองมีวาสนามั่งมีมั่งคงรวยสุขรวยทรัพย์มีอำนาจมีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายประเสริฐสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญรักษามีสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยเฮงๆรวยๆได้เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ช่วยบอกต่อให้ญาติด้วยนะคะจะได้มีงานทำต่อ
ใช่ โอ้โฮ จะบอกว่าทุกแผ่นเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะ
แล้วก็ใครสนใจก็เข้าไปใน
ใช่เพราะ
Facebook ของคุณย่าก็ได้ย่าจัน
ตุ๊กตาไม้ลังเจ้าเก่า
อ่าคุณย่าทำเองทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นให้เวลาคุณย่านิดนึงเพราะว่าเราได้ข่าวมาว่ามีลูกค้าบางคนสั่งแล้วพอรอนาน
โอ้
ขอเงินคืน
ครับ
แต่คุณย่าได้ไปซื้อวัตถุดิบมาเพื่อเตรียมทำแล้วไง
ใช่
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะช่วยคุณย่าจันจริงๆเนาะ
ค่ะ
ก็ให้เวลาสักนิดนึง
คุณย่าจันทำคนเดียว
คนเดียวเลยไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ